ครับนี่ครับ ปลาเอือบกับส้มปลา มาลุ้นกันว่าสิกินได้หรือบ่ได้ครับ
สวัสดีครับ มาเจอกันดีแล้วครับกับแซมซุ้มดีดีฟาร์มครับ หลังจากที่ต่อจากคลิปที่ผ่านมาครับ ส้มปลาครับ ปิ้งเรียบร้อยครับนี่ครับ เด็ดเด็ดครับมีพริกหน่วยกระเทียมพร้อมด้วยครับนี่ มีกระเทียมพริกหน่วย บ่ต้องเอาสวยงามไว้แล้วครับกินลงท้องเบิดคือเก่าครับ เจลครับ เจลปลาร้าครับผมครับมีปลาร้าเป็นโต้นำด้วยครับผมครับผม ผลงานสวยงามกันเลยครับลงทองคือเก่าครับ สโลแกนลงทองมาซะ หนึ่งปลาครับ ปลาเป็นตัวครับผมครับ มีผักลายผักอยู่ครับมีบวบ ผักกาดขาวครับ เด็ดครับ เขาครับมาเด้อครับมาเด้อครับมาเด้อ กินข้าวนำกันครับวันนี้ข้าวเช้าครับข้าวเช้าวันนี้ แซ่บขนาดหนึ่งปลา เป็นผู้จานครับ หนึ่งปลาอีสบ ส้มปลายี่สปครับ ครับ โอ้ ผักไรเลยครับ แซ่บขนาดเลย เด็ดเด็ด ครับเลยครับ เจลเผ็ดขนาดครับ เจลปลาร้า ปลาแหลกปลาแหลกปลาเท่าครับ ปลาแหลกปลาเข็งครับ โอ้หักลายหักลาย บวบครับบวบ เด็ดเด็ดครับ สรุปแล้วได้ผลครับส้มปลาครับ ตามที่ก่อนครับถ้าอยากกินส้มปลา ถ้าอยากทำส้มปลาครับใส่ได้ใส่ได้ครับ คืนเดียวก็ได้กินแล้วครับ สำหรับประเทศไทยด้วยครับแต่ประเทศอื่นครับมันหนาวกัน หลายมื้ออยู่ครับ ประเทศไทยคืนเดียวฮ้อนครับบ่ได้ใส่ตู้เย็นนะครับส้มปลานี่ เด็ด ครับ แล้วแช่ตู้ไว้ บ่เป็นส้มครับ นอกจากที่เอาไว้ข้างนอก ตามอุณหภูมิ ปกติแล้วถ้าส้มแล้วจังได้ใส่ตู้เย็นไว้ ถือว่าโอเคแล้วครับ เด็ด พริกหน่วย พริกดิบ โอ้ กรอบกรอบ แซ่บ ส้มปลานี่เด็ดครับ เด็ดเด็ด แซ่บ ชัวร์ผ่านครับ โอ้ คักคัก เห็ด มีเห็ดนำนะครับ คักคักคัก ผ่านครับ ผ่าน